สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา สอนประกอบ ชุดคลัตช์ของรถเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ นี่ นี่เป็น อะไรฝั่งชุดคลัตช์นะครับว่ามีอะไรบ้างมี เดี๋ยวจะสอนประกอบ แผ่นคลัตช์เข้า เป็น อีกส่วนหนึ่งนะครับ มาวัน เอ่อเรามาเริ่มที่ตัวนี้เป็นรังคลัตช์นะครับตรงนี้ ตัวนี้เป็นของใหม่แล้วนะครับคือผมซื้อเบิกมาใหม่นะครับ มีรังคลัตช์นะครับชุดคลัตช์จะมี หนึ่งรังคลัตช์นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นชามรองตัวล่างนะครับตัวนี้เป็นชามประกบตัวบน แผ่นคลัตช์นะครับตัวนี้จะเป็นแผ่น แผ่นคลัตช์สตาร์ทเท้านะครับจะมีสามแผ่นนะครับ แผ่นคลัตช์ของเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ แล้วก็ แผ่นเหล็ก จะมีสองแผ่น ตัวตัวนี้เป็นแหวนรองนะครับ แหวนรองคลัตช์ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแหวนรอง วางจะวางใส่ตรงนี้ โอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็นแหวนอ่า แหวนรองน็อตนะครับ ดูดีๆนะครับ นี่แหวนรอง แล้วตัวนี้เป็นน็อต ที่น็อตตัวขัน ของอ่าฝั่งคลัตช์จะเป็นตัวเล็กนะครับ นะเริ่มประกอบเลยครับ โอเค อันดับแรกนะครับเรา ถือชามฝั่งตัวข้างด้านบน โอเคนะครับ อันดับแรกคือเรา เอาแผ่นคลัตช์นะครับวางลงไปก่อน จะต้องทาน้ำมันเครื่องด้วยนะครับที่จริงเราต้องทาน้ำมันเครื่อง ก่อนนะครับอันนี้ผมจะสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับเลยไม่ได้ทา ปกติต้องทาน้ำมันเครื่องนะครับ วางลงก่อน ที่สองก็คือ แผ่นเหล็กครับ เราเอาฝั่งที่ เรียบๆนะครับ ด้านที่มันเรียบ อันนี้จะเป็นฝั่งในด้าน ด้านลื่นนะครับ อันนี้ฝั่งฝั่งนี้จะจะเป็นเรียบๆแล้วสักๆสักหน่อยนะครับ เราเอาฝั่งที่เรียบๆลงนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็ตามด้วย แผ่นคลัตช์อีกครั้งหนึ่ง ทาน้ำมันด้วยนะครับ ครับ แล้วก็แผ่นเหล็กเหมือนเดิมเอาฝั่งเรียบ ฝั่งที่มันเรียบๆนะครับ ลงเหมือนเดิมโอเค แล้วก็ สุดท้ายนะครับ แล้วก็แผ่นคลัตช์ โอเคนะ โอเคแล้วต่อไป ทำตัวล่างนะครับ นี่ เราดูสัญลักษณ์ตัวนี้ก็ได้นะครับ มาร์กมัน ผมจะดูตัวนี้นะครับ อ่า อยู่ด้านบนนะ มาร์กตัวนี้ แล้วเราก็มาดู ตัวนี้ สัญลักษณ์ตัวนี้ให้มันตรงกันกับฝั่งตัวนี้ โอเคนะครับนี่นี่นี่ อ่า จะกบประกบลงไปพอดีนะครับ ดูขอบ โอเคนะครับ มาจัดตัวนี้ให้พอดี ที่อยากใส่ง่ายๆนะครับเรา เอาแหวนตัวนี้ลองใส่ตรงนี้วางไว้ครับ แล้วก็จับขอบ ของแผ่นคลัตช์ให้มันตรงกันนะครับ ทีนี้ เราวางตัว ชุดรังคลัตช์ตัวนี้ วางลงไปเลยนะครับ ให้ขอบตรงนี้ ลงไป ตรงกับฟันที่มันยื่นออกมานะครับ โอเค นะเราจะได้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้ว แหวนตัวนี้จะรองอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะมี ตัวนี้เป็น แผ่นกดคลัตช์หรือว่าหวีกดคลัตช์นะครับ ตัวนี้ เราจะวาง วางอย่างนี้นะครับ อยู่ด้านบน แล้วก็ น่าจะเรียกว่าฝาปิดหรือเปล่า ตัวนี้ครับ จะวางอยู่ด้านบน ของหวีกดคลัตช์นะครับ แล้วก็มีจะมีน็อต เบอร์สิบนะครับ สี่ตัว ยึดอยู่สี่มุมนะครับ โอเคนะครับ นี่คือ เสร็จขั้นตอนการประกอบคลัตช์แล้วนะครับ โอเค เอ่อ ต่อไปเราจะเริ่ม ประกอบเข้ากับ ชุดแข้งนะครับ อันดับแรกเลย ชามรองน้ำมันคลัตช์นะครับ อันนี้ชุดคลัตช์ ใส่แหวนก่อน ตัวนี้เป็นแหวน รองบูทตัวนี้นะครับ โอเค แหวนตัวนี้เป็นแหวนแหวนสองชั้นตัวนี้จะเป็นของอ่า เนี่ยเป็นของฝั่งคลัตช์นะครับ นี่ไม่ไกล นี่ตัวนี้สองชั้นจะเป็นของฝั่งคลัตช์นะครับ แล้วเราก็ ระบูทตัวนี้ อ่า จะอยู่ด้านบนของ แหวนนะครับโอเค ต่อไป ไปอย่างรวดเร็วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวนี้นะครับ แหวนจะเป็นตัวบางกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ จะเป็นของฝั่ง แขนข้อเหวี่ยง นะครับ อ่าลองแขน โอเค ทีนี้ ชุดคลัตช์นะครับ อันนี้ก้อนคลัตช์ ชามรองน้ำมัน ตัวนี้เป็น เจ ดี คลัตช์นะครับ เรานำ มาประกบกันนี้ครับก่อนก่อนจะ โอเค แล้วเราก็ ค่อยๆวางลงนะครับ ให้มาร์กี้ไม่เคลื่อนนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ ต่อไป คัดกำลังนะครับหรือคัดสามก้อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นของตัวปี สองพันเก้า นะครับจะเป็นตัวเก่า ถ้าวงจะใหญ่อย่างนี้นะครับถ้าของตัวใหม่ปี สองพันสิบสอง ตัวนี้จะเล็กกว่านะครับ เราประกบใส่ตรงนี้ โอเค ต่อไป เราเริ่มที่ฝั่งตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ แหวนล็อกนะครับ โอเค มันจะมี นี่นะครับ ตัวรองตัวนี้ เราให้ตัวนี้มาลงกับร่องตัวนี้นะครับ นี่ ร่องตัวนี้ โอเคนะครับ โอเค แล้วก็เป็นแหวนรองอีกตัวหนึ่งนะครับ แหวนตัวนี้ แหวนตัวนี้จะมีบอกด้านบนนะครับว่า outside นะครับหมายถึงตัวนี้ฝั่งนี้จะอยู่ด้านนอกนะครับ วางลง วางลงรองตัวนี้ โอเค ตามด้วย น็อตล็อกนะครับ เป็นตัวอย่างนี้ ตัวใหญ่จะเป็นตัวใหญ่นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็พันครอบตัวนี้ โอเค
ยังก่อน กูขี่รถมากูก็เขาด้ามกูสั่งเลย
โอเค ต่อไปเรามาฝั่งนี้ต่อนะครับ ต่อไปนะครับ นี่ตัวนี้ เราก็เอาแหวนแหวนรองที่ผมบอกไปตัวแรกนะครับ วางรองที่ผมบอกที่แรกนะครับ แหวนรองตัวนี้ ต่อไปแล้วก็ใช้ น็อตยึดรังคลัตช์ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเล็กนะครับ ใส่เข้าไป ขันเข้าไป โอเค
แจ็คเข้าไปเตะตะกอนแจ็ค
เราจะใช้เป็น
เข้าไปเตะตะกอน
บล็อก บล็อกพิเศษนะครับ ลูกบล็อกพิเศษที่เอาไว้สำหรับขันนะครับ บล็อกเขี้ยว
ประกอบเครื่องเซอร์วิส
เราใช้เป็นลูกบล็อกพิเศษนะครับ นี่ตัวนี้ จะมีเขี้ยวอย่างนี้นะครับ
ทำหกวันแผ่นละครึ่งราคา
เห็นไหม อ่าแล้วเราก็ ใส่บล็อกลมนะครับ ใช้บล็อกลมยิง ยิงตัวนี้ลงแล้วมือจับรังคลัตช์ไว้นะครับ ตัวนี้ เราจะใช้เป็น ไขควงแบนก็ได้นะครับ ตีใส่ด้านข้างคือตีล็อกเอางี้ ใช้ค้อนตีนะครับ ได้เหมือนกันนะครับหรือเราใช้ตัวตัวนี้ยิงเลยก็ได้ เราใช้บล็อกยิงเลยก็ได้นะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็น
ทีเสียงลงเนี่ย
ตัวแป้นครอบตัวนี้นะครับ โอ้ฝนตกแรงมาก ลม แป้นตัวนี้นะครับ จะมีประกิน ประกินอีกแผ่น ถ้าเป็นของเดิมมากับมันจะเป็นประกินอ่า ประกินเหมือนสังกะสีบางๆนะครับสักหน่อย ครอบเอาวางลงก่อนแล้วเราก็วางลงนี้นะครับ แล้วจะมีน็อต สามตัวนะครับน็อตสามตัวตรงนี้ น็อตเบอร์แปด โอเค ฝั่งนี้น็อตสามตัวนะ ขันสามตัว โอเค เป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเอ่อ ลูกปืนนะครับจะเป็นลูกปืนกดคัดตรงนี้ ตรงนี้เราก็ขันให้แน่นเลยนะครับทีนี้ถ้าเราขันตรงกลางเรียบร้อยแล้ว เราขันยึด ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีน็อตสองตัว ขันยึดตรงนี้ อ่า แล้วทีนี้เราก็จะเป็น จะมีตัวขากดนะครับตัวกดจะเป็นคู่กันอย่างนี้ แต่พอดีของผมไม่ได้เอา ไม่ได้เอามาด้วยยังเอาไว้แค่ทดลองแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีประกอบแล้วดู mark ต่อนะครับ สำหรับที่นี้ก็ จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม